สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บ้านแดดดีวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับในส่วนของ product ตัวใหม่ของบ้านแดดดีนะครับ ของเราตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม submerse นะครับ AC/DC Hybrid นะครับสินค้าเข้ามาถึงแล้วนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆช่างหรือพี่น้องเกษตรกรนะครับได้รู้จักวิธีการทำงานของเขานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวนี้แตกต่างจาก AC/DC ตัวก่อนๆอย่างไรนะครับมาชมกันครับ ตัวที่1นะครับเป็นในส่วนของปั๊มนะครับตัว 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์ AC/DC ตัวนี้นะฮะสเปคปั๊มก็จะเขียนมาชัดเจนเลยว่าลงบ่อ4นะครับแล้วก็ตัวนี้9ใบพัดนะครับ9ใบพัดแล้วก็ น้ำได้ 11.5 คิวนะครับ ตัวนี้ Head 100นะครับ Head 100 แล้วก็ ตัวนี้200ก็คือ200โวลต์นะครับแล้วก็ 1,500 วัตต์นะครับ AC/DC นะครับตัวนี้ วัสดุนะครับที่ใช้ประกอบเป็นตัว submerse นะครับเราไม่ได้ลดเกรดลงนะครับตัวนี้มาดูนะฮะ ในส่วนของหัวเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับด้านตรงกลางนี้ก็จะเป็นทองเหลือง ตัวเนี่ยเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์นี่ก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้ มาดูตัวกล่อง control กันครับ กล่อง control ตัวนี้นะครับเป็น AC/DC Hybrid นะครับ AC/DC Hybrid นั่นหมายความว่าเขาสามารถทำงานได้ด้วยแดดอย่างเดียวก็ได้ ด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวก็ได้หรือทำงานร่วมกันแบบผสมก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 1,500 วัตต์ตัวนี้เราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ประมาณ8แผง สามารถต่ออนุกรมเข้ามาได้เลยนะครับต่ออนุกรมเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้เป็นระบบไฮโวลต์แล้วใช้งานง่ายครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สามารถจะเป็นไฮบริดได้ตั้งแต่2แผงนะครับ2แผงขึ้นไปนะครับก็คือใส่ไปแค่2แผ่นเนี่ยเอาไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมเนี่ยก็เป็นไฮบริดแล้วครับง่ายได้ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มของ ที่มี ทั้งมีไฟการไฟฟ้าและก็ไม่มีไฟการไฟฟ้าใช้แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวสามารถใช้ได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้ มาดูสเปคต่อไปนะครับสเปคตัวนี้จะดุดันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลงบ่อ6ครับนะฮะลงบ่อ6ตัวนี้จะเป็น3ใบพัดนะครับน้ำ30คิวนะฮะน้ำ30คิวแล้วก็ในส่วนของ เฮดนะครับ52นะครับ52แล้วก็300โวลต์นะครับ 2,200 วัตต์ครับตัวนี้เป็น AC/DC Hybrid อีกตัวหนึ่งที่ได้น้ำเยอะน้ำออก3นิ้วครับตัวนี้นะครับท่อน้ำออก3นิ้วเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะลงบ่อ6นะครับ ตอนนี้เรามีการไปติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับ ระยะที่เหมาะสมและสวยๆเลยเนี่ยอยู่ประมาณ 25นะฮะ25 เมตรเนี่ยได้น้ำ30 คิวสบายๆนะครับตัวนี้ โซนภาคกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีนะครับพิจิตรนะครับ โซนที่มีน้ำดีนะครับน้ำดีน้ำเยอะนะฮะตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับสามารถใช้8แผงได้9แผงได้นะครับรับโวลต์สูงสุดนะครับไม่เกิน420โวลต์นะครับไม่เกิน420โวลต์ DC นะครับส่วน AC ไฟบ้านก็ รับได้ถึง230 230โวลต์นะครับก็สบายๆครับในส่วนของตัวนี้นะมาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปในส่วนของ ตัวนี้นะครับก็จะลงบ่อ4นะครับตัวนี้9ใบพัดนะครับแล้วก็น้ำอยู่ที่ 9.5 คิวนะครับตัวนี้ เฮด125 เมตรนะครับ125 เมตร300 โวลต์ 2,200 วัตต์ AC/DC นะครับตัวนี้ เป็นไฮบริดเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถใส่แผงได้ถึงโวลต์ 420 โวลต์หรือประมาณ 9 แผ่นนะครับแต่ถ้าใครใช้แผ่นที่มีวัตต์น้อยๆก็สามารถใส่ได้ถึง 10 แผ่นเลยทีเดียวนะครับตัวนี้อนุกรมเข้ามานะครับเช่นเดียวกันตัวนี้ น้ำออก2นิ้วนะครับตัวนี้น้ำออก2นิ้วสเปคเขาเนี่ยเฮด125เพราะนั้นเนี่ยสวยๆนะครับก็ ตั้งแต่ประมาณเท่าไหร่ครับ70นะ70 เมตรนี่ได้สบายๆเลยนะครับก็ตอบโจทย์ในหลายพื้นที่เลยตัวนี้นะครับ นะฮะ8แผ่นได้9แผ่นได้นะครับ มาดูตัวต่อไปครับตัวนี้นะครับ จะเน้นในส่วนของน้ำเยอะนะครับน้ำเยอะตัวนี้ลงบ่อ4นะครับตัวนี้พิเศษนิดนึงนะครับใบพัดเป็นสแตนเลสนะตัวนี้ใบพัดเป็นสแตนเลสแล้วก็5ใบพัดนะครับน้ำ19 คิวนะครับ19 คิวแล้วก็ head อยู่ที่60นะครับ60แล้วก็300โวลต์แล้วก็ 2,200 วัตต์นะครับตัวนี้ก็ ตอบโจทย์หลายๆพื้นที่นะครับตัวนี้ เล็กกระทัดรัดแต่ใช้งานดีนะครับเป็น AC/DC Hybrid ด้วย นะครับมาดูกันนะครับวิธีการต่อใช้งานทั้งหมดเนี่ยนะครับการต่อใช้งานเขานะครับ มันจะมีในส่วนของตัว อุปกรณ์ เป็นแจ็ค เฉพาะมาให้เรียบร้อยแล้วมาดูกันครับวิธีการต่อนะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต่ออนุกรมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบก็จะมีสัญลักษณ์บอกให้นะครับบวกอันนี้เป็นลบนะใส่เข้ามาตรงส่วนนี้ในส่วนของตรงนี้ครับมาดูตัวแรกเลยตัวนี้นะครับเอาไฟการไฟฟ้าเข้ามาจะเห็นว่า จะมีพอร์ตให้ต่อ วิธีการนะครับนี่เราเอาตัวนี้ออกก่อนนะตัวครอบนี่ออกมาปุ๊บ แล้วเราขันตัวนี้ให้ตึงมือนะครับเราจะเห็นนะครับเห็นไหมฮะ port ที่1 port ที่2 port ที่3เห็นไหมครับ port ที่1นี้ก็คืออะไรครับลายนะครับลายอยู่ด้านบนอันนี้เป็น ground นะครับแล้วก็อันนี้เป็น neutral นะฮะ ในช่องแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดูช่องที่2ครับ ช่องที่2นะครับตัวนี้จะมีทั้งหมด4เส้นเห็นไหมครับ ก็จะเป็นในส่วนของ U นะครับ U อยู่ข้างบนนะฮะ ตรงนี้นะแล้วก็จะมีอะไรครับตรงนี้เป็น ground นะตรงนี้เป็น V นะแล้วก็อันนี้เป็น W เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะต่อแบบนี้นะครับอีกอันหนึ่งครับมาดูอันนี้เป็นในส่วนของ สัญญาณลูกลอยนะครับถ้าเราต่อลูกลอยเนี่ยเราสามารถที่จะต่อเข้ามา ตัวนี้เป็น port well นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นในส่วนของ common แล้วก็ตัวนี้เป็น T high ตัวนี้เป็น T low นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะต่อไม่ผิดนะครับเพราะอะไรครับในส่วนของตรงนี้มาเดี๋ยวผมถอดให้ดู มันจะมี mark ครับมันจะมี mark ถ้าเราใส่ไม่ตรงนะครับมันจะไม่เข้านะครับ นี่เห็นไหมฮะ มันจะมี mark อยู่ถ้าเราใส่ไม่ตรงกดไม่เข้านะครับเห็นไหมฮะขยับยังไงก็ไม่เข้าถ้าไม่ตรงนะครับก็ แนะนำก็ใส่ให้ตรงแล้วมันถึงจะหมุนได้นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับ มีพัดลมนะมีพัดลมระบายความร้อนด้วย heat sink นะครับขนาดใหญ่แล้วก็ตัวนี้กันน้ำนะครับกันน้ำแต่ว่าแนะนำนะครับว่าเวลาติดตั้งจริงๆก็เอาไว้ใต้โครงสร้างแผงก็จะดีมากนะครับ ที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับเป็น ปั๊มน้ำนะครับบาดาลนะครับ AC/DC Hybrid นะครับของ DD Solar Pump นะครับก็ตอนนี้เรามีเข้ามาทั้งหมด4รุ่นนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับในส่วนของสินค้าของแดดดีนะครับก็สามารถเข้ามาทักนะครับในส่วนของ ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็มีคำติชมหรือว่าต้องการติดตามนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับในส่วนของ การจะโทรเข้ามาหาก็จะมีเบอร์ด้านล่างนะครับทิ้งไว้ให้นะครับก็วันนี้ก็คง มีข้อมูลดีๆมาฝากกับเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ